ไอ้ประยุทธ์ไอ้นะ ทำไมฮะ กูถามมึงได้มึงจับเด็กๆไปทำอะไรสี่สิบสองคนไอ้หน้าไอ้พวกมึงเอาทั้งแก๊สน้ำตา เอาทั้งอะไรวะกระสุนยางฮะเอาทั้งรถดีโน่ไอ้หนีไม่มีปัญญาสู้เด็กเหรอ เด็กมันมี
เป็นไงฮะคลิปของหญิงสูงวัยรายนี้นะฮะที่ได้ชื่อว่าเป็น เครื่องจักรแห่งการด่านะฮะฉายาของเธอเนี่ยสำหรับป้าเป้านะฮะ แม่ค้าผลไม้วัยหกสิบเจ็ดปี คนสระบุรีครับ หญิงสูงวัยรายนี้เหตุใดจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของ ม็อบและถูกพูดถึงในช่วงหลายวันที่ผ่านมา เหตุผลไม่มีอะไรมากครับ เพราะว่าป้าเป้าเนี่ยเวลาแกด่าเนี่ยโดยเฉพาะแกด่าประยุทธ์เนี่ย ด่านายกเนี่ยแกด่าได้ถึงจิตถึงใจด่าได้สะใจออกมาจากอารมณ์นะครับ passion แกแบบ เข้าถึงอ่ะเวลาแกลงด้วยคำว่าไอ้ ไอ้ อะไรอย่างเงี้ย คือ มันสะใจอะครับเหตุผลก็มีเท่านั้นเอง เมื่อวันที่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาม็อบสิบเอ็ดสิงหานะฮะ ป้าเป้าก็ได้ร่วม ขบวนกับเขาด้วยนะฮะจะเดินทางไปที่บ้านพักนายกนะฮะแต่ไปไม่ถึงครับระหว่างทางเนี่ยเกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายครับ มีเยาวชนโดนจับป้าเป้าก็เข้าไปด่าคอฝออ่าคอฝอควบคุมฝูงชนไงฮะเข้าไปด่าว่าไอ้เหี้ยมึงจะจับทำเหี้ยอะไรไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย คืออืมคือ ป้าแกก็ด่าหมดอะครับทำใครทำอะไรแบบที่แกคิดว่ามองว่ามันไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้องอะนะแกก็ด่าหมดอะประยงประยุทธ์แกด่าหมดอะ ก็ล่าสุดป้าเป้าโดนจับไปแล้วฮะพร้อมข้อหาพวก ชุมนุมพวกกระทำการอะไรให้เกิดความเดือดร้อนอะไรนั่นแหละเขาก็ไปแจ้งข้อหากัน ก็มีกลุ่มเยาวชนกลุ่มม็อบทะลุฟ้า คอยให้กำลังใจและกำลังกดดันให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวป้าเป้าอยู่นะฮะ สำหรับป้าเป้าเนี่ยแกก็เข้าร่วมม็อบมาแล้วหลายหนนะครับไม่ว่าจะเป็น ม็อบสิบสี่ตุลาตั้งแต่ปีสองห้าหนึ่งหกนะ นะฮะ รวมถึงม็อบเสื้อแดงปีสองห้าสี่เก้านะฮะ แล้วก็ แน่นอนว่าเจตจำนงหรือว่าทัศนคติทางการเมืองของแกเนี่ยก็อยู่ฝั่งของ ม็อบเยาวชนในยุคนี้นะฮะเพราะว่า ไม่ต้องการให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยบริหารบ้านเมืองต่อไปครับเพราะมองว่าเป็นการบริหารที่ล้มเหลวตัวป้าเป้าเองเนี่ยเป็นแม่ค้าผลไม้รถเข็นเท่านั้นเองแต่ก็ เก็บความอัดอั้นตันใจนะฮะเพราะว่าเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบอยู่แล้วนะฮะเป็นคนจนเป็นคนหาเช้ากินค่ำก็ออกมาด่าระบายมันซะเลยนะครับไหนๆข้าวของมันก็ขายไม่ได้แล้วนะฮะ ก็ ออกมาเป็น กระบอกเสียงให้เยาวชน ดีกว่านะครับสำหรับหญิงสูงวัยรายนี้นะครับแถมเด็กๆเนี่ยก็ชื่นอกชื่นใจฮะวางให้ป้าเป้าเนี่ยเป็นหัวหอกนะฮะในการปราศัย
ไอ้ประยุทธ์เอ้ยไม่มีใครเขาเรียกมึงนายกแล้วไม่มีใครเขากลัวมึงแล้วเพราะมึงหมดอำนาจมึงทำไม่มีใครเขารักเขาต้องการมึงมึงก็รีบไปตายซะ อยู่ทำไม ทุกคนมีใครเขาชอบมึงสักคนหนึ่งไหมมึงบริหารบ้านเมืองจนชิบหายหมด
นะฮะทุกครั้งที่ป้าเป้าได้พูดเนี่ย เวทีเนี่ยจะเต็มไปด้วยเสียงเฮครับเพราะว่า วลีแต่ละอันของป้าแกเนี่ยมันโดนจิตโดนใจคล้ายๆธรรมะกระตุกจิตขยับใจอะไรอย่างนั้นเลยนะฮะ
ธรรมะ กระตุกจิตกระชากใจ
หลายคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ป้าเป้านะครับเพราะว่าก็อายุหกสิบเจ็ดปีแล้วนะโดนจับไปเนี่ยไม่รู้ว่า
เลียหี
จะโดนอะไรบ้างนะครับจะโดนสอบสวนจะได้กินข้าวได้นอนอะไรหรือเปล่าเออก็ห่วงอะแกอายุเยอะแล้วนะก็ อย่าไปทำรุนแรงแกเลยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วการออกมาของแกเนี่ยมันก็ เป็นการออกมาแสดงออกนะแสดงออกในเรื่องของปมความไม่พอใจ การบริหารงานรัฐบาลนะส่วนเรื่องคำหยาบคายหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ มันก็ไม่ถูกต้องหรอกครับแต่ว่า มันก็อาจจะเป็น
ธรรมะ กระตุกจิตกระชากใจเพื่อบรรลุอรหันต์
เป็นสิ่งที่อยู่ในใจนะที่แทนสิ่งที่หลายๆคนอยากจะพูดแต่ก็ไม่กล้าพูดนะป้าก็ถือว่าเป็นผู้กล้าคนหนึ่งเลยนะฮะส่วนใครจะคิดเห็นยังไงชอบหรือไม่ชอบป้าเป้า ก็ร่วมแสดงความเห็นกันใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะครับ